สวัสดีครับ King Kong You Never Walk Alone ช่องที่คุณจะไม่เดินเดียวดายนะครับ วันนี้เรามาที่อีต่องนะครับ เรามาเก็บบรรยากาศ ยามเช้าที่หมู่บ้านอีต่อง กาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ รอบๆ นี่คือพระเอกช่องของเรานะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ นี่คือพระเอกช่องครับ
ชอบแบบนี้แต่ว่า
ได้จ้ะ
มันได้ดูสูง ดูพ่อทำให้หนูเตี้ยไป
ไป เดินต่อเรา กินอะไรไหมล่ะ มากินอะไรป่ะ ก็
สวยๆอะ
เดี๋ยวจากอีต่องเราจะไปที่น้ำตก จอกกระดิ่นกันต่อนะครับ ตอนนี้เรามาเก็บบรรยากาศ ในหมู่บ้านอีต่องก่อนนะครับ คืนนี้เราจะพักค้างแรมกันที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ จักรดินเสร็จนะครับ เราก็จะไป กางเต็นท์ที่ทองผาภูมินะครับ ที่อีต่องนี่ก็จะมีโฮมสเตย์ครับมากมายนะครับโฮมสเตย์แล้วก็ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แต่แฝงด้วยความ อบอุ่นนะครับที่อีต่อง ก็จะมีบริการรถนำเที่ยว นะครับไปที่ เนินช้างศึกนะครับ แล้วก็ไปที่ชายแดนพม่า มีทั้งรถเช่านะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เช่าหรือก็เป็นจักรยานเช่านะครับ ก็มีนะครับ ที่อีต่อง ครับนี่เป็นร้านของฝากนะครับ ก็จะ มีโปสเตอร์น่ารักน่ารักนะครับ ทางนี้ ฮักบิร็อกของฝากนะครับ มีโปสเตอร์ สวยงามเลยนะครับ กินน้ำอะไรบ้างล่ะ กินไหมเนี่ย ให้เนี่ยไข่นกกระทาเนี่ย ไข่นกกระทาเนี่ยเอาป่ะ กินเล่นๆไปป่ะล่ะ เอาป่ะ กินลองท้องหน่อยมันสายแล้ว
อันนี้ขายยังไงคะ
มีป่ะ มีเศษยี่สิบป่ะ อุ่นไหมหรือไม่อุ่น อุ่นเอากี่ไม้ สองไม้ก็ได้ไหม สลายด้วยนะนึงแล้วก็เอาอันนี้อันนึง
อันนึง เอา เอาสองอัน
ดูพี่เขานั่งนะครับ นี่คือรถที่นำเที่ยวไปที่ เนินช้างศึกนะครับ ก็จะเป็นรถ คันนี้นะครับ หกร้อยบาท ห้าร้อยบาท แปดร้อยบาท แล้วแต่ตกลงราคากันนะครับ จะพาขึ้นไปที่เนินช้างศึก เนินเสาธงนะครับ เดี๋ยวเรากินกาแฟสักแก้ว เย็น เอาชาเขียวเย็นแก้วหนึ่งครับ ใช่ครับ
ตัวเล็กเอาอะไรเปล่า เอาอะไรเปล่า
แล้วก็มาลองชิมชาเขียวนะครับ
พี่โบ
ครับผม เท่าไหร่ครับ ครับ
เปียไปหรอ
ขอบคุณครับ
เจ๊ แล้วอยู่ไอ้มันนี่ข้าวเนี่ย นะไม่เข้าไปเนี่ย ไม่มาเนี่ย เดี๋ยวเราไปแกย่อเรา
ชาเขียวอร่อยอร่อย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นะ เดี๋ยว
ไม่พอ
ครับ มันบรรยากาศก็จะมีเป็น โฮมสเตย์ตลอดแนวนะครับ มีดอกแคสวยด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งบริการกางเต็นท์บริการโฮมสเตย์แล้วแต่เราจะเลือกสรรนะครับแล้วแต่เราจะชอบนะครับ บรรยากาศเหมาะ สำหรับวัน พักผ่อน แบบชิลๆเลยนะครับ เขาจะเป็น ร้านกาแฟ น่ารักน่ารักนะครับ ก็ จะเป็นบ้านพักโฮมสเตย์บ้านเลขที่เก้านะครับนี่ก็ เป็นหนึ่งหลังที่ได้รับความนิยมนะครับมา ข้างบนก็จะนั่งกินหมูกระทะได้นะครับ นั่งกินหมูกระทะชมวิว ยามค่ำคืน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้ำตกจอกกระดิ่งกันนะครับ ปิดทริป อีต่องไว้ แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันที่จอกกระดิ่งครับ
ถ้าคนจริงๆบอกมาได้
ก็ใช่ไงก็มาแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
ถ้าคนแบบต้องการแบบโอ๊ย มันเป็นยังไงมันอะไรเงี้ย
ก็นอนโฮมสเตย์หกร้อย
เพื่อนหนูอะนอนโฮมสเตย์
เจ็ดร้อยได้
แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนไม่รู้เนี่ยค่ะใช่
ก็ในโฮมสเตย์หมด
ไม่อะอันนี้คืออะไร
ถ้ากางเต็นท์ก็ขึ้นไปกางที่ โรงเรียนได้มันมีลานกางเต็นท์อยู่
อย่างเงี้ยน่าถ่ายรูปมาเลย
เอาเลย
พูดจริงแต่ว่าทิ้งขยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขยะเก็บไว้ก่อน อ๋อคนนี้เขาก็ไปกางเต็นท์กับเรา กางเต็นท์ที่นะครับเพิ่งเอาเขาเอาเต็นท์ลง
เออใช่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 
วิวนี้สวยมากนะถ้าลองดูดิ เนี่ย น่ารักร้อนเย็นตรงนี้
แล้ว
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ เดี๋ยวผมขอเก็บนี่ก่อน เก็บภาพนี้ โอ้โหแบบ ต้องบอกว่านี่คือ เราจะหาความสุขแบบนี้ไม่ได้ที่ในเมืองนะครับ ต้องมาที่นี่นะฮะ แล้ววันนี้ก็ฟ้าเปิดโล่งเป็นใจนะฮะ ให้ทริปนี้ของเราดูสวยงามมากครับ อยากให้ทุกคนมาที่นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ แล้วคุณก็จะหลงรักมนต์เสน่ห์ของอีต่องนะครับ แล้วคุณก็อยากจะมาซ้ำนะครับ ผมก็มาที่นี่นี่คือเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ ในรอบสองปี ปีละสองครั้งส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ รถมานะ บายบายอีต่อง บายบายปีล็อก see you soon เดี๋ยวเราจะกลับมาเยือนอีกครั้งในไม่ช้านี้รักนะอีต่อง